สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆรสหมูสับไส้กรอก BKP
อ้าวโอ้โหย เป็นไรครับเนี่ยวันนี้ดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเลย
โหยจะไปสดชื่นได้ไงอ่ะช่วงเนี้ยสวยซ้ำสวยซ้อน เดินออกมาจากบ้าน
ครับ
หมาก็เห่า เห่าไม่พอมันยังไล่กัดฉันอีก โอ้ย และที่ซวยไปกว่านั้นนะ
ครับผม
กระเป๋าตังค์ฉันหายอ่ะ
โหชีวิต
พี่ครับ
ว่าไงจ๊ะ
คือตะกี้ผมเดินตามพี่มาครับ เห็นพี่ทำกระเป๋าสตังค์ตกผมก็เลยเก็บให้ครับ
โหหนูนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะจ๊ะเนี่ยถ้าไม่ใช่หนูเก็บได้เนี่ยกระเป๋าตังค์ฉันไม่ได้คืนแน่เลยอะ เฮ้ย แต่ในกระเป๋าตังค์ฉันมีแต่แบงค์พันแต่ ทำไมมีแต่แบงค์ย่อยอะ
อ๋อก็คือครั้งที่แล้วครับมีคนทำกระเป๋าตังค์ตกผมเก็บได้ผมก็เลยเอาไปคืนแต่เขาไม่มีแบงค์ย่อยครับผมก็เลยอดได้รางวัล แต่ครั้งนี้ผมหวังดีนะครับผมเอาแบงค์พันของพี่อะไปแลกแบงค์ย่อยมาหมดเลยครับ
อยากได้รางวัลเหรอจ๊ะหนูครับเอาเท่าไหร่ดีจ๊ะ
เอา1,000ครับ1,000
พอไหม
พออยู่แล้วครับ
ไม่ฉันจะพอให้เธอไหมเนี่ย
งั้นเท่าไหร่ก็ได้ครับ
อ่ะ บาทหนึ่งซื้อขนมทานนะ
ฮะบาทหนึ่ง เอ๊ะ
สนับสนุนโดยซีมาโลชั่น ขนมปังกรอบโฮมี่
โอ้แม่ผีเสื้อจ๋าอภัยให้พระอภัยด้วยหากไม่อภัยให้พระอภัยอภัยจะต้องมีภัยแน่นอนเลย
ตกลงแกเป็นใครเนี่ยอภัยเหรอ
เออใช่อภัยให้อภัยด้วยเถอะหากไม่อภัย
โอ้ย จะพูดอีกนานไหมอ่ะฮะแล้วพ่อจ๋า
ฮะลูกใจร้าย ฮะลูกจะฆ่าพ่อฮะได้ฮะได้ฮะลองหาคอเหรอ
ใจเย็นๆฮะพ่อฮะลูกเดี๋ยวเจอ อะไรกันหนาเนี่ย อะไร
ฮะ
พ่อเป็นไรพ่อเป็นไร
ฮะพ่อลูกไม่รู้อ่ะพ่อจะหนี
พ่อนะสายันแล้ว
พ่อจะหนีแล้วครับแม่จ๋า
จะหนีเหรอ
ใช่พ่อเขาบอกกับหนูนะบอกว่าเฮ้ยไอ้หนูเอ็งอย่าไปบอกแม่นะเพราะว่าพ่อเนี่ย ไม่ชอบแม่ พ่อเกลียดแม่เองเกลียดนางยักษ์ขมูขี ตัวอ้วนบวมน่าเกลียดสภาพแบบนี้ยังไว้หน้าม้าอีกดูสิหน้าม้าไม่พอมันยังมีหางเปียอยู่ข้างหลังอีกมันทำไปได้ยังไง แม่เจ็บแสบทำไมครับ
ทำไมว่าแม่นี่
ไม่ได้ว่าแม่
ว่า
ว่าอีนี่
อ้าว
ดูดิ
แต่หน้ามันเหมือนคางคกไฟมากเลย
ว่าแมงปอทำไมคะเนี่ย
ก็มายืนพองใส่ฉันทำไมดูสิขาสั้นเชีย
อย่าไปใกล้มันลูกเดี๋ยวมันปล่อยยางใส่
โอ้โห
แมงปอไม่ได้ขาสั้นนะคะ
แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะ
แต่แมงปอเอามาแค่พอเดิน
โอ้ยหน้ามันไส้
ใจเย็นๆเจ้าแม่แมงกะบี้
อะไรไปครับพี่
ฮะ
เรียกอะไรไปครับพี่
อ๋อผีเสื้อผีเสื้อบ้านฉันเรียกแมงกะบี้
ฉันผีเสื้อสมุทรหรือภาษาฝรั่งเขาเรียก ocean butterfly
Ocean butterfly ผีเสื้อสมุทรพระอภัยก็ต้อง มังอโหสิ
อะไร มังอโหสิอะไรอะไรพ่อ
อะไรพ่อ
อะไรพ่อจ๋า
อะไรพ่อจ๋าเล่นอะไรทั้งเงียบทั้งสตูเลย
อะไรพอแล้ว
เดี๋ยวก่อนนี่พี่ไม่ได้หนีเธอ
เธอหนีฉันเหรอ
พี่จะไปเก็บดอกไม้เอามาให้เธอ
ดอกไม้เหรอ
ใช่จ้า
อะไรไม่จริงหรอกครับอะไรแม่จ๋าเขาจะหนีแม่ครับเขาบอกว่าเกลียดมากนางยักษ์ขมูขีเนี่ยเขาจะไม่อยู่แล้วแล้วเขาบอกว่าห้ามหนูบอกกับแม่ด้วยนะครับ
เหรอ
โอ้ยไอ้ลูกเวรกบฏพ่อ
อย่างนี้เขาไม่เรียกกบฏเขาเรียกว่าไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดครับ
ใช่ พี่อพวง
อภัย
พี่อภัย น้องถามจริงๆเถอะ น้องไม่สวยตรงไหน
โอ้โหทั้งตัวมึงนั่นแหละ
อยากจะกรี๊ดให้ตายนี่แม่น่าเกลียดมากนักเหรอ
น่าเกลียดเนี่ยแม่มีเขี้ยว
อุ้ยตายแล้วนี่เราอยู่ในร่างนี้นานหรือยังเนี่ยนานหรือยัง
ยังไม่รู้ตัวก็ตั้งแต่เมื่อคืน วันที่เธอได้ฉันนั่นแหละ
นี่เราลืมไปเนี่ยว่าเรามีสองร่างเราสามารถที่จะแปลงร่างเป็นตัวสวยได้
ก็แล้วแม่ทำไมไม่แปลงล่ะ
ดูสิเนี่ยผัวเราขวัญเสียหมดเลย เราจะต้องแปลงร่างเป็นตัวสวยๆเพื่อมาปลอบขวัญเสีย ขอถูมือให้สว่าง เพื่อแปลงร่าง ไม่แล้ว ฮัตบแม่ทำไมลูก
ฮัลโหลแม่ฮัลโหลแม่เป็นยักษ์ไม่ใช่มดแดงจะมาแปลงร่างถูๆทำไมเรา
ใช่เนาะแปลงร่างแบบลิเก
ใช่แล้ว
แปลงร่าง
ไป แปลงร่าง
เจอลมหวนน่ะ
นี่รัน อะไรนักหนา
อะไร
เอาอะไร
แกอะไรหนาจะแปลงอะไรหนาเนี่ยฮะแปลงอยู่ได้เนี่ยแปลงไม่เสร็จสักทีฉันก็พลุบเข้าพลุบออกอยู่เนี่ย
เรื่องนี้ฉันมีบทอยู่นิดเดียวเอง
ทำไมอ่ะ
ให้ฉันเล่นนานๆหน่อยได้ไหมฉันอายพวกเด็กหน้าใหม่มันนะ
คิดอะไรมากมายขนาดตัวเนี่ยผีเสื้อสมุทรจะต้องแบ่งกันเล่นคนละครึ่งเลย
ก็นั่นน่ะสิเล่นตัวเดียวก็ได้แล้วเธอก็ไปเป็นตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอ้ยอันนี้เป็นผีเสื้อสมุทรตอนสวย
ทำไมอ่ะ
เหรอ แล้วเขาอะ
ตอนทุเรศไงตอนน่าเกลียดอะ
มีด้วยเหรอตอนทุเรศมีตอนน่ารักหรอกยะ
แล้วแม่จ๋าแม่อายหาเด็กหน้าใหม่เหรอ
ใช่
แล้วแม่ไม่อายอ่ะหาหนุ่มหน้าเหี่ยวมั้งเหรอทำไมแม่
ไม่เอาพวกเดียวกันอย่าอำกันเองสิ
เรียกมามีอะไร
ฝากพี่อภัยหน่อย
ทำไมอะ
แกเสียสติไปแล้วพักเนี้ย
เสียสติทำไม
จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะรับไม่ได้ด้วยอ่ะ
เหรอ
ฮัลโหลแม่ จะหนีแม่
อ้าว
จัดการให้หน่อยสิ
นี่เวลาที่แบบว่ามันห่อเหี่ยวแกก็ส่งมาให้ฉันฮะ
โอ้โหตัวเองช่วยๆกันหน่อยนะนึกว่าหยวนหยวนกัน
มันอยู่อะไรกูไม่ใช่คนจีน
อันนี้ พอนะครับคุณลุงคุณป้าครับเคลียร์ปัญหาครอบครัวกันเสร็จหรือยังครับถ้าเกิดว่าเคลียร์ปัญหาครอบครัวกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับช่วยพาผมเนี่ยไปหาเรือทีเถอะจะได้ตามคุณมาตามหาเพื่อนผมอีกทีนึง
นี่ทำไมแกแต่งตัวประหลาดอยู่อย่างงี้ไม่เห็นแต่งตัวเหมือนพวกฉัน
แหม นี่เจ๊ดำ มาว่าฉันแต่งตัวประหลาดมาดูเนี่ยแต่งตัวกันโอ้โห ยังจะไปเล่นลิเกที่ไหน
โอ้ลิเกคืออะไรจ๊ะ
อ่ะนี่ ตกลงนี่จะช่วยผมได้บ้างหรือเปล่าครับคือว่าผมเนี่ยอยากจะหาเรือสักลำหนึ่งไปตามหาคนให้คนมาตามหาเพื่อนผมอีกทีนึงครับ
อย่าไปช่วยมันเลยครับแม่ดูลักษณะหน้าตามันกระล่อนนะครับ
ใช่ใช่ใช่อย่าไปไว้ใจมันดูที่มันแต่งเนื้อแต่งตัวดูใส่เสื้อเขาสิ
ทำไม
นานๆดอกนานๆดอกนี่อย่างเมียข้านี่เดี๋ยวดอกเดี๋ยวดอกเดี๋ยวดอก
เอาแล้วเอาแล้วเอาละพ่อหนุ่มฉันจัดการเอง เธอบอกว่าเธอเป็นอะไรนะ
พอดีว่าฉันกับเพื่อนเนี่ยพายเรือมาแล้วเรือมันแตก
เรือแตก หรือที่เขาเรียกกันว่าล่มปากอ่าวใช่ไหม
คนละอย่างอันนี้ล่มในทะเล
พ่อหนุ่มอยากจะไปไหนบอกฉัน
อยากจะไปฝั่งอะไปตามหาเพื่อน
หาเพื่อนแล้วก็หาเรือข้ามฝั่งใช่ไหม
ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวไปกับเจ๊เจ๊จัดให้
เฮ้ย
ส่วนไอ้แก่เนี่ย เธอรับผิดชอบไปคืนนี้
อะไรกันเนี่ยฮะนี่นางหมู
แม่ นี่แม่เขาหมูน่ะเมียเขาแม่
อย่าไปสนใจเลยนะเดี๋ยวเจ๊จัดให้
ขอบคุณมากครับนี่พอช่วยผมเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวพวกพี่ๆเจ๊ๆจะไปเล่นลิเกที่ไหนก็ตามสบายเลยนะครับ
ไปกับพ่อหนุ่ม
อ้าว
จัดการไอ้แก่ผัวแก
พี่ลิเกนี่ใจดีจริงเลย
เพราะเจอหล่อๆนี่เอาไปหมด ที่เหี่ยวๆนี่ส่งมาจังเลย
เขาว่าแก
เขาว่าพ่อแหละ
เอาไม่ต้องฮะเอาไปเงี้ยอันนี้เป็นเหี่ยวหนึ่งนุ่นเหี่ยวสองก็แล้วกัน อ่ะเนี่ย นางคังคก
แมงปอค่ะ
แมงปอเดี๋ยวแกเอาพี่ไผ่เนี่ยนะกลับไปที่ถ้ำเร็วๆพี่รีบกลับไปที่ถ้ำเพื่อนพี่มารออยู่
ใคร
เทวันทรัพย์แสนยากร
อ๋อมันมาเรียนปี
ไปอย่าดื้อ เฮ้ยเดี๋ยวหลุดประกอบยาก สินสมุทร
ครับแม่
เจ้าก็เหมือนกันอะไปกลับถ้ำลูก
โอ้ถ้าหนูยังไม่อยากกลับมาถ้าหนูขอไปเดินเล่นหน่อยได้ไหมครับ
เล่นเสร็จแล้วรีบกลับบ้านนะเข้าใจไหม
ครับ
แล้วไม่ต้องพายพวกฝูงปลาเข้าไปในถ้ำนะไม่เก็บกวาดออกมาเข้าใจเปล่า
เข้าใจแม่จ๋า แม่ใจดี
สนับสนุนโดยแป้งเย็นไอโอเดิม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ไม่น่าเชื่อ นี่เรารอดเพราะชูชีพเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เอา หนูตื่นตื่น นี่ตื่น ผมชาย ผมชายตื่นตื่นตื่น นี่ตื่นได้แล้ว โอ้โห หลับสนิทเลยนะนี่ตื่นเลยไอ้สำราญไอ้ตัวดี
นี่พวกเราทุกคนปลอดภัยใช่ไหมคะพวกเราไม่ได้ตายใช่ไหมอะ
ทุกคนปลอดภัยดีปลอดภัยดี
แกคนเดียว เราเกือบตายกันยกลำแล้วเนี่ย
โอ้โห แล้วมันตายกันไหมล่ะครับ ฮะ ก็ยังมีลมหายใจกันอยู่เนี่ย และที่สำเพ็งนะ
สำคัญ
ฉันก็พาพวกคุณมาถึงเกาะแล้วด้วย
นี่พ่อเรือสำราญ นี่แกยังมีหน้ามาพูดอีกแล้วฮะแกพาพวกฉันมาติดเกาะแล้วเกาะอะไรก็ไม่รู้แล้วถ้าเกิดติดอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราจะกินอะไรจะอยู่กันยังไง
เรื่องนั้นท่านสบายใจหายห่วงเลยครับมากับเรือสำราญรับรองไม่มีอดครับ
นี่แกมีอะไรฉันกิน
นี่ไง พายมะพร้าว
โอ้ ดูพวกเราดู มันมีพายมะพร้าว
ใช่
อย่างนั้นฉันขอกินมะพร้าวเดี๋ยวฉันจะเอาพายให้แกกิน
แต่ผมว่าคนมันขาดไปนะ
คนมันขาด ก็นั่นแหละสิ เรามาทัศนศึกษากันทั้งหมด5 คนแล้วเราอยู่กันครบไหมเนี่ยไหนลองนับดินับดิเดี๋ยวครูเริ่มก่อนนะ1
2
3 4
5ก็ครบนี่หว่า แม่นึกว่าอยู่ก็ไม่ครบซะแล้วเอ๊ะเดี๋ยวมันรู้สึกแปลกๆยังไงมันก็เหมือนหายไปคนหนึ่งอะ นับใหม่ก็นับใหม่1
2
3 4
5
อ๋อ นี่ พอสำราญเองจะนัดทำไม ก็แกน่ะไม่ได้เกี่ยวกับพวกฉัน เฮ้ยมีใครหายไปเนี่ยใครหายไป
น็อตค่ะน็อตหายไปค่ะ
น็อตหาย น็อตหายแย่แล้ว
โหจะไปยากอะไรเดี๋ยวกลับไปเนี่ยไปซื้อที่เชียงกงใหม่ก็ได้ แค่น็อตหาย
นี่ พอสำราญจ๋าครับน็อตเนี่ยคนชื่อน็อตไม่ได้ไปหาซื้อน็อตไอ้บ้า เฮ้ยนี่หาที่น็อตอยู่ไหนเนี่ยติดอยู่ในเรือมาดูสิ
เฮ้ยครู นั่นตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยผู้หญิงนี่
อุ้ยสวยซะด้วยครู
คุณครับ คุณ
ผีทะเลที่ไหนแล้วไม่ใช่ผีทะเล
เฮ้ย นี่พวกเราจะอยู่เลยหนีเถอะ
ไป
แล้ว
เนี่ยเขาไม่ใช่ผีทะเล
ไม่ใช่ผีทะเลแล้วมันตัวอะไรอ่ะ นี่มันคืองาก
เฮ้ย
ไอ้นี่มันคือง่อย ไอ้นี่มันคือเงือก ถูกแล้ว
ก็ถูกแล้วไงใช่แล้ว ไอ้ตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเงือก
แน่ใจเหรอคะว่าเนี่ยมันเงือกอ่ะ
อ้าว
ดูสิมันตัวเหงือกมากกว่านะคะเนี่ย
อ้าวเดี๋ยว
ไหน
มีแต่เหงือกอ่ะไม่มีฟันสักซี่เลยอ่ะ
ใจเย็น ไหนดูสิ
โอ้โห
อ๋อหนูเนี่ยพูดถูกแล้ว นี่แหละเขาเรียกว่าเงือกพันเหงือก
อ๋อ
เงือกพันเหงือก
มีที่ไหนบ้างเงือกพันเหงือก
มีที่นี่แหละเงือกพันเหงือก
อยากจะถามมานานแล้วทำไมเงือกผมต้องยาวด้วย
เอาถามไม่คิดว่าทำไมเงือกผมยาวแล้วในทะเลบ้านป้ามีร้านตัดผมเหรอ
อ๋อนั่นไง ไอ้ฉันก็ว่าแล้วว่าทำไมปลาหมึกอะถึงไม่โกนหนวดเพราะมันไม่มีมีดโกนขายในทะเล <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เงือกไม่จริงไม่จริงอย่ามาโกหกนี่เงือกเนี่ยความจริงมันมีเฉพาะในนิยายเท่านั้นของพระอภัยมณีไม่มีจริงหรอก
ใช่ ก็นี่แหละนี่คือความจริง พวกแกไม่รู้หรอกว่าที่นี่เป็นที่ไหนกัน
แล้ว ที่นี่มันที่ไหนล่ะครับ ผมอยากจะอย่างนี้พวกเราเอาถามง่ายๆเลยดีกว่า คุณครับคุณจะเป็นใครผมก็ไม่รู้นะผมอยากจะถามว่าท่าเรืออยู่ไหนครับ
ท่าเรือ ท่าเรืออะไร ไม่มีที่นี่ไม่มีท่าเรือ
อ้าวเฮ้ย
หรือว่าที่นี่ไม่ใช่เกาะเสม็ดอ่ะ
เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดอย่าไปนะหนูเขาบอกว่าไปเสม็ดเสร็จทุกราย
ทำไม
ที่นี่ไม่มีท่าเรือไม่มีเกาะเสม็ดอะไรทั้งนั้น
อ้าวแล้วที่นี่มันที่ไหนนะครับไอ้นี่มันเกาะอะไรนะครับ
อยากจะรู้ใช่ไหม
ผมอยากจะรู้ครับ
เดี๋ยวเวลาอาจารย์พูดเนี่ยนะก็ทำเสียงซาวให้มันยิ่งใหญ่ นะ
ได้ครับได้
ถอดวิกออกก่อนไหม
ผมจริง
อ๋อ
ที่นี่ก็คือ
ซาว ซาว
จะทำซาวอย่างนี้ทำไมอ่ะไม่ใช่แบบนี้ อาจารย์หมายถึงให้ทำเสียงดนตรีมันจะดูยิ่งใหญ่เข้าใจไหม
อาจารย์ก็ไม่บอก
นี่บอกอยู่นี่ไงล่ะ ที่นี่ก็คือ
ทำ
อ๋อ ที่นี่ก็คือเกาะแถมแถมแถม ใช่ไหมครับอาจารย์
ไอ้นี่มันเสียงดนตรีท่านให้ลูกศิษย์ฉันทำดนตรี
อ๋อ
อยากจะรู้ใช่ไหมว่าที่นี่ที่ไหน
ที่ไหน
ที่นี่เขาเรียกว่าเกาะแก้วพิสดารนานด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 าน
เกาะคนว่าทั่ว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 
อะไร
บังอาจเขาว่าอาจารย์ข้านะ อาจารย์ข้าไม่ได้บ้า
ใช่
แต่เพี้ยนนิดหน่อย
แล้วก็ติงต้องนิดนิดเอง ไอ้บ้า
นี่เดี๋ยวนู่นเป็นนางเงือกเอาแล้วแต่งตัวอย่างเงี้ยเราเป็นใคร
อยากรู้กันใช่ไหมว่าฉันนี่เป็นใคร
ฉันอยากรู้ว่าท่านเป็นใคร
กล่าวฝ่ายพระมุนีฤาษีดาบท
อาจารย์ครับ
อะไร
อาจารย์เอาสักอย่างหนึ่งสิครับ
ยังไงฟูลูกเงาะ
พระมุนีฤาษีดาบทมันเหมือนกันครับอาจารย์
อ๋อ เอาแค่อย่างเดียวมุนีก็มุนีฤาษีก็ฤาษีดาบทก็ดาบท
ใช่แล้วอาจารย์
thank you thank you กล่าวฝ่ายพระมุนีฤาษีศิลป์ข้าวปลาไม่กินกินแต่ก๋วยเตี๋ยว เวลาจนฉันก็อยู่รูแต่เวลาจีหัวฉันก็อยู่หอ ให้ลูกศิษย์ลึกมากมายจบวิทยาลัยหรือว่าวอคอ ไอตัวฉันนั้นมันติดเวลาจะสอนลูกศิษย์ก็ต้องนั่งหอให้อยู่ไม่ได้ละครับต้องไปปรับคอรมอ
ปรับคอรมออะไร
คนเลี้ยงแมว ผม
เลี้ยงแมวไว้เยอะ
นี่คือฤาษีเวลาจะพูดแล้วก็ต้องมีกลอนร้อง อ่ะนี่ก็คือลูกศิษย์ฉัน
เอาร้องได้ไหม
เอ้าร้องได้ที่เป็นลูกศิษย์ร้องไม่ได้ยังไง